สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้พาเขาป่าเด้อจ้าเด้อ Enjoy Lifestyle in Denmark สิพามาเบิ่งหยังสิพามาเบิ่งสิ่งตื่นตาตื่นใจเทื่อแรกที่จอยเห็นใน DENMARK จอยมาอยู่ DENMARK สิบเอ็ด ปีพ่อแม่พี่น้องจอยบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อนี่เทื่อแรกจอยสิพาเขามาเบิ่งสิพาเขาไปเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังพุ่นผู้ลางคนไปย่างลูบย่างค่ำอยู่ในสวนแล้วพ่อแม่พี่น้องแม่ปี <laughs> ไปจ้าจอยสิพาไปเบิ่งป่าดงบักพริกกับอันอีหยังก็เราสตรอเบอรี่บ่บ้านเฮาเอิ้นเนาะ วายพูดน่ะบักพริกน่ะ พูดน่ะ เป็นแถวอยู่พุ่นน่ะเธอ ไปไปพ่อแม่พี่น้องพุ่น
เรื่อยนำหน้าไปก่อนเลย
พุ่น น้องมาแล้วน้องมาแล้วสิพาเขาไปรออีกพุ่นนี่สิพาไปเบิ่งบักกันย้อแบ
ตื่นตาตื่นใจยังตื่นเต้นไม่หายพี่น้องใจ
ตาแทบทะลุนอกนอกเบ้าเลยพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะจอยโพดอีดี
อุ้ยคุณนะของเจ้าไป
<laughs> ไปไปไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังข้างในพ่อแม่พี่น้อง
ยามใดก็ยามนั้น
น้ำ ย่ำในกระย่ำนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะตื่นตาตื่นใจดงเพิ่นใหญ่ขนาดไปจ้าไปไปไปเว้าดูหลายเสียงสิหมดไปจ้า
เขากองพวกสู
เขาบ่มีไผถามหาเจ้าดอก เสียหนูนี่ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอาละเอาละเอาละพุ่นน่ะ พุ่นผู้ลังคนพุ่น
ไปนำ
ไปเก็บไปประเทศนี้
ไปนำไปก่อน
เดี๋ยวอันเดี๋ยวอันทางนี้บักพริกทางนี้อันสตรอเบอรี่เนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ เดี๋ยวสิพาไปพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเบิ่ง
พ่อแม่พี่น้อง
ว้ายพ่อแม่พี่น้องรักซิมเจ้าบ้ากันนะ
ของ เขาเอิ้นสวน
อือหือ อือหือ อืม คือหวานแท้ หวานสุดยอดเลย
อันนี้เฮ็ดเฮ็ด
อือหือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 
เฮ้ยไปเขาเขียนเสียหาวปาก
พุ่นน่ะ จะปากพ่อแม่พี่น้อง ลักซิมของเพิ่นอีกจังหน่อยก่อนเมื่อกี้หวานหวาน หวานกักหวานแน่ อืม อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หวานหวานแพท หวานคักหวานแน่ อุ้ย พุ่นน่ะเนื้อเพิ่นบักใหญ่บักเตพุ่นน่ะ จะแม่นคักแม่นแน่เนาะ อื้อหือ สุดยอด
เอาไปฝาก
เบ้าอยู่แวะแวะอยู่ลืมเปิดกล้อง
ไปเอาป๊าป๊าแม่ปล่อยฟังนั่นตัวอยู่ฟังอีกค่ะ
จ้ะ
เขาก็ต้องดูน้ำกัน
บ่ต้องบ่ต้องอยู่นำกันปะนะบัดสิว่า โอ้บ่ให้ลูกอยู่นำแล้วว่าจังซั่น เบิ่งพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
มันโอเคสนุกกิ
เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามขนาด สุดยอดอีดี งามคักงามแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ทางคุณก็งามคักงามแน่เพิ่นว่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ซิมจนอิ่มแล้วบ่ซื้อดอก <laughs>
พี่น้องเอ้ยตลกนิด
ซิมจนอิ่มแล้วบ่ซื้อดอกพ่อแม่พี่น้อง
หน่วยหนึงให้น้องซิมอีกได้บ่กันน่ะใหญ่
ได้ได้ได้
เอาอีหลีบ่ใหญ่
ได้ แมน
สั่นขออีกจังหน่อยเฮาซื้อเพิ่นหลายอยู่ดอก
แมน
แล้วเนาะ
สวยจ้ะพ่อแม่พี่น้องสวยงาม
แมวกงมาให้เหี่ยวกระตาใส่สองปี
ท่านที่ท่านที่สิเก็บใส่กระตาก่อนแล้วย่ำจังไปเอ็นใส่กล่อง
แม่น
เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยก็บ่เอาเด้หน่วยบ่งามข่อยซื้อ
ไม่เบิ่งแน่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องสวยงามอีหลีเบิ่งแน่นี่
Fish.
ฮะสปีเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่ากินกินพะนะแพท เจ้าของสวนบอกกินพะนะ <laughs> จ้า เจ้าของสวนบอกกินทำไมว่าสั่นกินกิน
ยัดเข้าไป
<laughs> อือหือ
บ่กินจังได๋เขาสั่งที่เจ้าบักอย่างไรโล แม่สั่งให้หกโลคนในลูกสองคนน่ะคนละสาม
พี่นะบ้านนี่กินได้แพทแม่เนี่ยเข้าปากพี่แล้ว
อีหลีติเราจับยาให้เลย
วายแล้วจัดยัดให้หลายลูกแล้ว นี่แหละก็ว่าสิบนเหตุผลที่สิบ่ซื้อนี่คืออิ่มแล้ว <laughs> ซื้ออยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องซื้ออยู่ <laughs> อาฝ่าเว้า <laughs> แสบก็จะแสบมึงไงนี่ อืม
อ้อยังสิประวัน
หวานสุดยอดเลยจ้ะ พูดนะแม่ย่างทั้งบุญแล้ว มาเด้อมาเด้อ เจ้าบ่มากก็ซิมหมดเดี๋ยวเจ้าสิบ่ได้ทายนะ
น้องก็ซิมอยู่ทางนี้
ติ ซิมคนละทางพ่อแม่พี่น้อง เจ้าของสวนใจดีดีเจ้าของสวนบอกให้ซิมจ้ะ อืม ไปเจ้าสิพาไปเบิ่งต่อ โอ้ย แสบคักแสบแน่พุ่น แม่นหมดเลยสองข้างทางพ่อแม่พี่น้องพุ่น เพิ่นเก็บอันนั้นผักอีตูกับผักโหระพาให้ผู้ละถุง แพท ไปใส่แล้วน้องคอย พุ่นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ตื่นตาตื่นใจพุ่นนะเจ้าของสวนเพิ่นพุ่น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางพุ่นต่อเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันพุ่นน่ะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ความสวยงามโอ้ยเจ้าก็ตื่นนี่ผักแพรวเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ ผักแพรวไปใส่ซุปหน่อไม้บ่คะเจ้า ใส่ซุปหน่อไม้มันหอมนะจ๊ะเนาะพุ่น แม่นหมดเลยพุ่นน่ะ อันนี้ตรงที่อันสตรอเบอรี่แล้วจ้ะได้อพุ่นบักพริก บักพริกมันก็กำลังแดงจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่น
คุณเอนจอย
อะไร
คุณอิ่มยัง
อิ่มแล้วแม่ยัดเข้ายัดเข้าให้
คุณข้างนอกนะข้างหลายลองน้ำนอง
แม่นติ
จ้าอัน
บ่แม่นถ้าเก็บกินมันหรอวะ
อัน
นั่นน่ะมันอยู่ข้างนอกลูกเพิ่นบอกว่า
น้องบ่ได้กินน้องกินสามหน่วย
มันบอกว่ายี่สิบบาท ถ้ากินแล้วบ่คิด
<laughs> เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่ากันใส่กระทงนั่นน่ะกระทงละยี่สิบคันกินแล้วบ่คิดว่าสั่นเศร้าซื้อดอกสั่น <laughs> เก็บกินเอา
เก็บกินเอา
เก็บกินเอาบ่ซื้อแล้ว <laughs> บ่เล่น
วีวีห่อเอ็กพกซ่อนซอวีบาบี
วิบาสปีสบิคืออีก <laughs> เบิ่งแน่นี่
พ่อแม่
หน่วยบักใหญ่บักเตพุ่นนะจ๊ะ
เพิ่นบอกว่า ยี่สิบบาทว่าซั่น
อืม
พี่คือโดดคักแท้
ข่อยก็กินแล้วข่อยก็บ่เก็บแล้ว
เออ
ยอดความความงาม
พุ่นน่ะ
ไปพุ่นไปข้างนอก
มามาสิพาไปเบิ่งข้างนอกจ้ะ
อันนี้มัน
อันนี้หอมบานเฮา
เบิ่งเพิ่นเอาโยนกระตามมาให้แม่นะตินะ ถ้าเกิดแม่ใส่นี่นะยี่สิบบาท
อืม
แม่กินบ่ได้คิดตังค์เพิ่นว่า
อืม
เบือ
อาสันกินจ้ะ
กินลูก
มาเบิ่งทางพี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องอืมอืม
อันไหนหน่วยน้ำกินลูก
กินเนื้องามๆนะแม่เนาะ
พุ่นข้างนอกลูก
โอ้ยอันนี้โอ้นี่ก็หลายคือกันเนาะพุ่นน่ะ
อันนี้มัน
พุ่นน่ะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นนี่เก็บมืออื่นเพิ่นนี่ไปพบมีห้องเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นนี่เก็บมืออื่นลูก
ป๊าดคือหน่วยใหญ่แท้ <laughs> แม่พี่น้องเบิ่งในแม่บอกว่ายัดเข้าไปยัดก่อนเด้อจ้ะเด้ออื้ออือหือ
วิธีการให้น้ำเขาเป็นสั่นไม่ได้พี่น้องท่านสมัยที่อย่าง
สุดยอดอีหลี
มันนี่มันนี่มันนี่
ใช่
อย่าเอาแม่ไปนะเด้อ
บ่เอาแต่ย่อแบบบ่เอาเจ้าดอกมันกรอบขึ้นในนั้นหนูสิถ่ายรูปไม่ถ่ายเอารูป
เอาแต่
บ่สิถ่ายเอาแต่หมองนี่ โอ้โหสุดยอดอีหลี
คนนั้นบ่ล่าง
โอ้ย ป๊าด
ขยันก็โยให้ พากันมา
นี่ละว่างก็ได้มานี่ละแม่คันบ่ว่างนะอืม จ้างก็บ่ได้มาหา สั่งปลาแดกกับบ้านใดๆว่าสิเอาปลาแดกมาฝาก
นายวิพกอีกวิปาทับปิ้นเลยเหรอ
นายวีพกอีก วิทาวิฟิล์มวะ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่ พูดอ่ะอือหือเป็นปุ่มเป็นพวง คักเนาะ สุดยอดอีหลี
ค่อยกิน
<laughs> เขาเจ้าสร้างมีความสามารถเนาะ
ไปกินย้ำแม่ได้บ่ล่ะลูก
แม่กับ แม่แล้วก็ยัดเขาตะปากลูกยันไปลูกไปกินเขาอยู่บ้านอีก <laughs>
คุณย่างไปที่ลูก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีโอ้โหเลือดเลือดเลือด
ลูกก็ไปย่างให้มันไปสุดซอยแล้วลูก
ใช่
แค่กิโลเมตร
โอ้ยข้างนอกนี่ก็แมนหมดเลยตัวนี้สอง
แม่นอันนี้มันอุ่นโดลูก
ลอกเนี่ย มันสิออกอีกบ่ละหมากนั่นน่ะ
โดโด
อือหือ เดี๋ยวเบิ่งกันจ้ะ
อันนั้นหมดแล้วอันนี้ก็
อ๋อแบบว่าอีกแล้วเนาะ
อันนี้มันอุ่น อันเดียวกันนั่นแหละ
ป๊อดปุ่นน่ะอยู่ใต้เต็นท์นี่ก็แม่นนะจ้ะเด้อนี่ก็แม่นหมดนี่
อันนั้นก็เขาจุกท้องเลย
อ๋ออันที่ว่างๆนั่นน่ะที่ว่างๆกันปลูกมันฝรั่งจ้ะว่าซั่น โอ้โห
อันนี้ก็คุณแฮนกิโลเมตร ว่าให้ไปเก็บสนามแบ่งซ้ำเอาซ้ำ
<laughs> เดี๋ยวจะพายางเข้ามาเบิ่งข้างในสุดๆจักบาทกันจ้ะ พูนน่ะโอ้ย สวยงามพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดอีดี พูนน่ะเลิศจ้ะเลิศเลิศเลิศ หนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวหกแถว ป๊าดติตัว สุดยอดอีดีจ้ะ อันนี้เพิ่นสิเอาอันไปอันเก็บไปทางคือเพิ่นเฮาเพิ่นว่าจ้าเบิ่ง พุ่นน่ะ ห้ามเก็บเด้อเพิ่นว่าเสียไปกัน สิไปฝากทางอันสิเก็บไปส่งทางคือเพิ่นเฮาว่าซั่น โอ้โหจะแม่นเจ้าเนาะ ป๊าดใจถึงใน ในการเกษตรของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้านี่เก่งคักเนี่ย
แกงโกด
เฮ็ดอยู่นี่ก็มีสองผัวเมียเฮ็ดนำกันอยู่สองผัวเมียว่าซั่น
แกงโกด พริกอ่ะ
ผัวกับเมียนี่เฮ็ดนำกันสองคนพ่อแม่พี่น้องสุดยอดอีหลีเก่งคักเลยนี่คันว่าสองคนนี่สามารถดูแลได้เป็น แบบว่า เลิศอีหลีว่าซั่นเถาะ เก่งคัก อันก็มีแต่ผู้น้อยๆผัวกับเมียเพิ่นก็ได้ สองคนนึงดูแลทั่วสวนทั่วไร่ สุดยอดอีหลี ไปสิพาไปเบิ่งแพทางพุ่น
ไปเบิ่งไอ้ไอ้บ่อปลาเพิ่นลูกแล้วก็บ้าน
ใส่ ใส่บ่อปลาเพิ่น สิพาไปเบิ่งบ่อปลาพ่อแม่พี่น้อง
แม่นี่บอกมีเวลาครึ่งชั่วโมง
นะ มีปลาอีหยังแน่นั่นน่ะ
โอ้ยมีปลาตัวละห้าหมื่น
โอ้ มาสั่งไว้กับปลาตัวละห้าหมื่นพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย อือหือย่างพาดงเข้าไปนี่ได้บ่แม่
ได้
นั่งอยากเบิ่งก่อนแอปเปิ้ล
บักแพ้เด้อลูก
ที่เราแอปเปิ้ลเออนั่น มาแพร่เบิ่งนั่นน่ะ คันแม่นบ้านเฮากับว่ามันบักสีดาเนาะแม่นะ
น่ากลัวสุด
บ่สิเศร้าเขาเจ้าเบิ่ง อือหือฟังเสียงมัน อือหือ
ฟังนี่บักแอปเปิ้ลฟังนี่บัก
อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแพร่จ้ะ ลูกแพร่บ้านเฮากะ จ้ะ บักแพร่บ้านเฮานี่กะ รสชาติคือจังบักสีดาบ้านเฮาลูกฝรั่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเว้าก็เว้าซะ รสชาติคือกันนี่แหละจ้ะ อือหือ ตื่นตาตื่นใจก็ของข้าเจ้านะจ๊ะเนาะ มันพามาเบิง พามาชมสวน พุ่นน่ะโอ้ย จะแม่นงามคักหลายพุ่นน่ะ อือหือ แต่ว่า มันบ่ได้เห็นมันบ่ได้เห็นพ่อได้เก็บดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันยังแข็งอยู่แม่จ้ะแต่ว่าพูดถึงว่า มันต้องกรอบแน่ ไปทางไหน จ้าลงไป พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ
เอาต้นแอปเปิลน้อยมันไปเอาทำไม นั่นน่ะ
โอ้ ป้า <laughs> ลูกเพิ่นแหม่ ป้าดเบิ่งบ่แอปเปิลต้นหน่อยเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟัง พุ่นน่ะ เบิ่งพวงนี่ เบิ่งพวงนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะแอปเปิล กรอบขนาดเด้นี่ อันนี้คือ Pink Lady แม่มัน Pink Lady ป่ะนี่ พุ่นน่ะ พันอันบักแอปเปิลอันนี้มันแสบเด้อจ้าเด้อกรอบหวานดีขนาดเด้นี่ สุดยอดเลยนะนี่มันกรอบหวานจ้ะ พุ่นน่ะโอ้โห แดงว่าซั่นพุ่น ป๊าดติโต อือหือเขาเจ้าก็อยู่ลมเลื่อนแท้ โอ้สะอ่อนของเขาเจ้า เดินไปนี่ได้ไหมเดินเดินเอาไปนู่นบ่ พุ่นน่ะหล่นเต็มพื้นอยู่พุ่น แอปเปิลจ้ะ โอ้ย มึงเพิ่นข้างเพิ่นเพิ่นเฮ็ดพุ่นน่ะ ป๊าด เขาเจ้าคือเลิศแท้ อือหือ ป๊าดบ่อปลา โอ้
จักเงียบป่ามันยึดกับลูกเขาคน บ่มีเงียบกินได้แล้วมั้งเราไปขอ
พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวแม่ไปขอเงียบป่ามาให้
จ้ะ โอ้ยเขาเจ้าคือเฮ็ดงามแท้ อือหือ ถ้ามันฝนตกมาคักๆนี่น้ำล้นบ่อออกมาเลยดิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะน้ำตกเพิ่น สวยงามขนาดโอ้พุ่นน่ะเป็นน้ำตกไหลมาพุ่นน่ะปลาน่ะพ่นอยู่พุ่น อื้อหือ มันเลิศแท้จ้า เจ้าแม่กวนอิมเพิ่นพุ่น เพิ่นก็เฮ็ดเป็นน้ำไหลลงมาต่อหน้าสิงโตนะจ๊ะนะ เฮ็ดน้ำลงไป พุ่นน่ะ แม่เพิ่นไปเอาอาหารมา ให้ปลากินเพิ่นอยากให้พวกเจ้าได้เห็นปลา โอ้ยเขาเจ้านี่เฮ็ดบรรยากาศ มื้อนี้มารีวิวบ้านอันสองผัวเมียอัน สองผัวเมียทำการเกษตรเป็นคนเวียดนามเด้อจ้าเด้อ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ บักแอปเปิลพุ่นน่ะห้อยสับลาบอยู่พุ่นน่ะมุมพุ่นน่ะจ้ะ อือหือหล่นเต็มพื้นอยู่ แต่ว่าอันต้นที่จอยพาไปเบิ่งเมื่อกี้น่ะต้นต้นนาน่ะ อันต้นอันดอกแดงๆนั่นจนอันนั้นจะสิพาเด็ดไปซิมอยู่จ้ะ โอ้ เฮ็ดได้งามขนาด พุ่นมาแล้ว สุดยอดอีหลี เลิศขนาดจะเลิศขนาดบัวปลาเพิ่น นำหาอาหารปลาอ่าหว่านลงไปค่ะ
ที่ที่
<laughs>
จัง ที่ เป็นมันใช้อย่าง
ให้เจอละให้เจอละสิบเมตรย่นสิบย่นสามเจ้า พูดพูด พูดนะแย่งกันแล้วประเทศนี้แต่ว่าน้ำเพิ่นคุณเนาะ เพิ่นบ่ใส่โตกองมันคือจังของพวกจอยเฮ็ดนะพวกจอยใส่โตกองมัน แต่มันก็มันก็ธรรมดาแหละซึ่งมันแดดนำอันต้นไม้เพิ่นหลายเพิ่นโอ้โหเป่าแล้วประเทศนี้ สุดยอดอีหลี <laughs> พูดไป แม่เขาบอกว่าให้หน่อยๆแม่เนี่ยสาดมันกันกระกระดงเลย <laughs> โอ้คักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอีหลีสอนของเพิ่นเนาะ เฮ็ดได้งามขนาด นางไปถ่ายมาแล้วแต่เมื่อกี้นี่งามขนาดกันยังวะ สุดยอดอีหลี
แม่ไปแล้ว
จ้าไปไป สุดยอดเลิศเลยจ้าเลิศเลิศเลิศ อันอันต้นนั้นเพิ่นให้เก็บบ่นั่นแม่บักแอปเปิลต้นนั้น มันหล่นทิ่มอยู่ใต้ต้นนั่นแม่ <laughs> จะสิไปมาซิม ว่ามันหวานว่าซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ บ่ ในสวนก็บ่ได้ซิมเนาะ <laughs> เอาเลยเอาลูกเล็กๆแม่เอาลูกเล็กๆบ่เอาลูกใหญ่ <laughs> เอามาเอามาเอามาหน่อยๆหน่อยๆลูกก็สิซิมดอกเขาเอิ้นอีหยังก่อนนี่
บักฟัก
บักฟักคือกันติน่ะ
บ่มีคือกัน
ขอบคุณค่ะ
บ่เห็นหน่วยมันเรียกเขาเอิ้นบักโตนบ้านแม่บ้านตัวเอิ้นบักฟัก
นี่ บักโตนว่าติ จัก
บ้านใช้ผู้มันบักโตน
โตน อื้อหือ อื้อหือ หวานอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปชมผักชมสวน ชมอันคลิปชมผลไม้อันกับอัน บ่อปลาจะก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะเด้อพุ่น ก่อนสิจากไปเนี่ย สิพามายืนบอกแวะๆอยู่ข้างบักแอปเปิลต้นนี้ สุดยอดอีหลีพุ่นเฮ้ย พุ่นนะจ๊ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมและจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิส้มรับส้มด้วยความเพลิดเพลินน้ำกันนะจ๊ะเนาะเผยแผ่สิ่งใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะ แดงว่าสั่นพุ่นน่ะล้นเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ จักเจ้าสิกินอันใดเนาะมันก็หลายโพดหลายโพดพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ สับลาบพี่พุ่น โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิไปแล้วจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะจ้าเด้ออย่าเจ็บอย่าจน ขอให้พ้นรอดปลอดภัยจากโควิดเนาะจ้าเนาะสู้ๆไปนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะจ้าเนาะ พูดนะว้ายพวกเจ้าคือสิยากเนาะบักแอปเปิลพวกเจ้าสิมาอีกกันนะ อือหือ แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องรับรองว่าแซ่บจ้ะ ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ